ตัวมิมเด้อ มื้อนี้เราจะพากันมากินมิมเนาะ เพิ่งน้อย ว้าว เดี๋ยวเราจะพากันมาเอามันเนาะ ในที่สุดเราก็ได้มันมาครอบครองแล้วเนาะตัวมิมนี่เนาะ ทุกคนเบิ่งแต่น้ำมันนี่แหละ ว้าว มื้อนี้เราโชคดีเนาะเข้าป่ามื้อแรกก็ได้น้ำผึ้งมากิน น้ำผึ้งเดือนห้านี่จะหวานแซ่บเลยเนาะ นี่ เอาน้ำมันมากินมาป้าน้ำมัน ลองดูเออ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 ปินเบืองเอ้ยนั่นนี่แหละ เปิ้แกะอันนี้ออกมา ค่อยว่าเขาหักอันนี้บ่หักเอาอันเฉพาะน้ำมันเอาไว้เบื้องหนึงบ่
โอ้ยเว้ยก้อยใจเออ
อืมอร่อยมาก
เฮ้ยนางเอ้ย ตัว
มันโบเยียด อืมมึงไหมลูกอ่อนมันอืมกำลังขัก ว่านให้ว่านมาน้ำผึ้งเดือนห้าเออมึงก็คอยจิดูเอาเทเอาว่าง บ้าน้ำมันไล่สิเนี่ยเอาไปตรงเซอร์อันนั้นเอา เออระวัง แม่มันเลี้ยนมือ โอ้ my god น้ำผึ้งสดนะครับ น้ำผึ้งป่านะครับ
มันจะเฮ็ดน้ำปากให้ตื้มนี่
อืมกำลังสิเห็ดบ่แม่นเออมันละมันไข่ละมันนะเอ้ยมึงยกขึ้นนั่นเลย แต๋วอีนู่ กินไหมอันนั้นน่ะ <laughs> คนป่า <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs>
แซ่บได้แซ่บได้
อืมไอ้อนง โอ้ยเราไป
แซ่บได้แซ่บได้
<laughs>
บ่งสูบ่งสู
ไอ้น้องมากินน้ำผึ้งป่านะ หากันได้สดๆมามา จ้า
เอาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อกินน้ำผึ้งสดน้ำผึ้งมิมที่
<laughs> มิมเเป็นน้ำผึ้งฮะ ตระกูลเดียวกับผึ้ง ข้างหลัง ไม่ใช่แล้วมันต้มมิม บ้า